สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมกันอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้จะพามาลงสวนก็มาดูครับว่าลุงบุญจะมาทำอะไรครับ เชิญชมกันครับ นี่ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาลงในสวนมะละกอนะครับ แต่ก็นี่ครับ ไม่ให้สูญพื้นที่ไปโดยเปล่าๆนะครับ ก็ลุงบุญก็ได้ทำการขุดหลุมแตงเอาไว้อีกนะครับ ก็นี่ครับ อยู่ในสวนมะละกอ ก็มีทั้งมะละกอที่โต มีทั้งมะละกอที่เริ่มปลูก แล้วก็ได้ทำการขุดหลุมแตงโมเอาไว้อีกนะครับ นี่ครับ ก็มีเมล็ดเหลือจากที่ปลูกไว้ครั้งก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเมล็ดมะระขี้นกนะครับ เมล็ดมะระขี้นก นี่ก็เป็นเมล็ดของฝักเขียวนะครับ นี่เป็นเมล็ดของฝักเขียว ถ้าทางภาคใต้ก็เรียกว่าขี้พร้าครับ เป็นภาคใต้เขาก็เรียกกันว่าเมล็ดขี้พร้า แต่ถ้าภาคกลางก็คงว่าเป็นฟักเขียวนะครับ ส่วนนี้ก็มะระขี้นกนะครับ เป็นเมล็ดมะระขี้นก นี่ก็เป็นแตงโมนะครับ เดี๋ยวลุงบุญก็จะมาทำการปลูกแตงโมกันอีกวันนี้ครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับ จะไม่ปล่อยให้ว่างเปล่าไว้นะครับ เพราะว่าเราก็มีน้ำ วันนี้จะมาทำการปลูกแตงโมในช่วงฤดูแล้งนะครับ ปลูกในช่วงฤดูแล้ง แต่ลุงบุญก็มีระบบน้ำอยู่นะครับ ก็ไม่ให้สูญเสียพื้นที่ไปโดยเปล่าๆนะครับ นี่ครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาทำการปลูกกันอีกครับวันนี้ พื้นที่ทั้งหมดก็จะไม่ให้สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ก็เมื่อเราให้น้ำมะละกอไปแล้วนะครับ ก็จะทำการปลูกผักอย่างอื่นไปด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการสูญเสียพื้นที่นะครับ และก็น้ำที่เราได้ให้มะละกอก็เป็นพื้นที่ที่กว้างนะครับ ก็จะทำให้แตงโมที่ลุงบุญได้ปลูกเนี่ยครับ ได้พลอยเจริญเติบโตไปด้วยนะครับ นู่นครับ ลุงบุญก็ขุดไว้ได้สองร่องนะครับ เมื่อกี้ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็วันนี้พาเพื่อนๆลงสวนกันอีกนะครับ ก็ปลูกเมล็ด ของฟักเขียวของแตงโมและก็ มะละขี้นกนะครับวันนี้ จะลงสวนไปเรื่อยๆเพราะว่าวันนี้ลุงบุญ หยุด การทำการกรีดยางนะครับ เมื่อหยุดทำการกรีดยางก็จะลงสวน ก็พาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ วันนี้ก็ปลูกแตงโมไปก่อน ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเมื่อเสร็จแตงโมก็จะทำการปลูกมะละขี้นกไป ด้วยนะครับ ทำทุกอย่างนะครับที่เรา พอที่จะทานได้ในครัวเรือนนะครับ ดีกว่าไป ซื้อนะครับ ก็เป็นการ ประหยัด ไปในตัวนะครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงพออยู่พอกินนะครับ นี่ครับ ก็จะพาเพื่อนๆปลูก แตงโมไปเรื่อยๆส่วนมะละกอของลุงบุญนะครับ ก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มโตแล้วลุงบุญก็ได้ ใส่ปุ๋ยให้แล้วเมื่อวันก่อนนะครับเริ่มโตเริ่มติดต้นแล้วนะครับ นี่ครับ ก็คาดว่าคงไม่นาน ก็น่าจะแยกเพศได้นี่ประมาณ1 เดือนยังไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะ ทำการ ใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับจะใส่ปุ๋ยให้รอบสอง ส่วนน้ำลุงบุญก็จะให้เช้าครั้งเย็นครั้งนะครับ แต่ให้ครั้งละนิดๆนะครับลุงบุญให้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเราให้ตั้งเช้าตั้งเย็น ก็จะ ดินก็จะชุ่มชื้นดีนะครับเนี่ยครับ ดินก็จะ ยังชื้นยังเปียกอยู่นะครับ ก็เมื่อลดน้ำ ให้กับมะละกอ แตงโมก็จะ ได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะครับ ก็จะไม่เสีย โอกาส ไม่สูญเสียน้ำมันไปด้วยนะครับใช้ครั้งเดียวก็จะได้ รับผลประโยชน์ไปหลายๆด้านนะครับ ครับวันนี้ก็ เป็นยามว่างจากการ หยุดกรีดยางพารานะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าสวนนะครับสวนแตงโมครั้งแรกก็โน่นครับตรงโน้น ก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวหมดไปแล้วนะครับ ก็ลุงบุญก็ลองมาทดลองทำการปลูก ในช่วงฤดูแล้งกันดูนะครับนี่ก็เข้าช่วงเดือน มีนาก็จะสิ้น เดี๋ยวเข้าเมษาก็จะเป็น ฤดูที่แล้งจัดนะครับ แต่ลุงบุญคิดว่า ถ้าเรายังมีน้ำอยู่นะครับ แตงโมก็คงจะ ขึ้นดีนะครับ นี่ครับเมื่อตะกี้ ลุงบุญก็ได้ใช้ปุ๋ยคอกนะครับนี่ครับเอามาหว่านให้นะครับ จำพวกมูลสัตว์นะครับจำพวกมูลสัตว์ก็เอามา ใส่ให้กับมะละกอด้วยเมื่อกี้ครับแล้วก็มาใส่ลงไปในหลุม แตงโมด้วยนะครับ ก็เป็นวันว่างจากการกรีดยางพาราก็มาลงสวนครับวันนี้ ก็พาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะครับ ลุงบุญก็ได้ใช้ปุ๋ยคอกมาใส่ให้เขาครับเขาอย่างเล็กๆเพื่อเร่งราก มะละกอนะครับ หลังจากที่ลุงบุญได้ใส่ปุ๋ยสูตร15ให้เขานะครับ ก็ หว่านปุ๋ยคอกให้เขาด้วยเมื่อตะกี้พร้อมกับ นำปุ๋ยคอกมาใส่รองหลุมแตงโมนะครับ มะละกอนะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกก็ถึงนะครับ ใส่เยอะๆมะละกอของเราก็จะแตกยอดขึ้นมาดีนะครับ จากงดงามนะครับการให้ผลให้ลูกก็จะดีนะครับ เพราะว่าครั้งแรกที่ลุงบุญได้ทำการปลูกนะครับ ลุงบุญก็ ลองทดสอบดูแล้วนะครับที่ใส่ปุ๋ยคอก เยอะๆกับที่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกก็แตกต่างกันนะครับ ที่ใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆก็ จะต้นก็จะโต ลูกก็จะดกนะครับ เช่นเดียวกับแตงโมนะครับ ถ้าเราใส่ ปุ๋ยคอกเยอะนะครับต้นก็จะเจริญเติบโตดีผลก็จะใหญ่นะครับ ครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มา วันนี้พาเพื่อนๆมาชม สวนมะละกอแล้วก็ทำการปลูกแตงโมไปด้วยนะครับ เพราะว่าลุงบุญได้ทำการใส่ ปุ๋ยคอกไปเมื่อสักครู่นะครับก็ใส่ทั้งมะละกอใส่ทั้ง หลุมของแตงโม ทำไมถึงปลูกแตงโมควบคู่ไปกับมะละกอนะครับ เพราะว่าลุงบุญได้ให้น้ำมะละกอไปนะครับนี่ครับ เมื่อให้น้ำมะละกอครั้งใด แตงโมที่ปลูกครับ ก็จะ ได้พลอยรับผลประโยชน์ไปด้วยนะครับทำควบคู่กันไปนะครับจะไม่เสียโอกาสครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆมาชมสัพเพเหระนะครับ เป็นการลงสวนทั่วๆไปนะครับ แต่ก็อาจจะแฝงไปด้วยความรู้นิดๆน้อยๆนะครับ หากเพื่อนๆชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับลุงบุญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ